สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีตอนเช้านะคะ มื้อนี้น้องจินตื่นเช้านะคะพี่น้องมื้อนี้หวังว่าคงสิได้กินข้าวนะคะ จักหน่อยก็สิพากันออกไปกินข้าวแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าก่อนสิออกไปกินข้าวก็สิพาพี่น้อง ไปเบิ่ง บรรยากาศ รอบโดมรอบห้องแถวก่อนนะคะ ไปเบิ่งครัวนำค่ะว่า บรรยากาศสิเป็นจั่งใดบรรยากาศสิดีบ่นะคะพี่น้องแต่ว่าน้องจินบอกเลยว่าบรรยากาศสุดยอดอีหลีค่ะ ดีอีหลีค่ะพี่น้องเบิ่งข้างหลังค่ะพี่น้อง เป็นป่าเขาเป็นต้นไม้แบบ ธรรมชาติอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเนี่ยค่ะเขากำลังเหลืองค่ะพี่น้อง ไม่น่าจะเกิน1อาทิตย์น่าจะได้เกี่ยวนะคะข้าว ไปค่ะเดี๋ยวน้องจินสิพาไปเบิ่งนะคะพี่น้องค่ะ นี่เลย นี่ก็จะเป็นห้องพักข้างใต้นะคะน้องจินพักอยู่ข้างบนนะคะพี่น้อง ทั้งหมดมี5ห้องนะคะ ห้องหนึ่งก็อยู่กันหลายคนอยู่ค่ะพี่น้อง2คน3คน4คนนะคะ นี่เลยเอาอันนี้ป้ายหมอลำตัวนี้ คณะเพชรบึงกุย นี่นะคะ อ๋อตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิเฮ็ดหลังคาค่ะพี่น้อง กำลังเฮ็ดกันสาดนะคะ เพื่อที่สิบ่ให้แดดมันส่องแล้วก็ฝนมันสาดเข้านะคะพี่น้อง ก็เลยต้องเฮ็ดเพิ่มเติมนะคะ นี่ ทางนี้เฮ็ดเสร็จแล้วนะคะ กันสาดกันฝนเหมือนกันเสร็จแล้ว อันนั้นชั้นบนนะคะ นี่อันนี้ชั้นข้างล่าง ทางนี้ก็สิเป็น ถังน้ำแข็งแช่น้ำไว้ให้ บุคลากรในวงกินนะคะพี่น้อง เยอะมากน้ำเต็มถังนะคะทุกวันเลย ขยะก็เก็บสะอาดสะอ้านแอดมินสมหมายนะคะพี่น้องมั่นค่ะ นี่เลยนะคะ ตอนนี้อยู่โดมใหญ่นะคะ นี่ สวัสดีค่ะ อันนี้อาจารย์เฮ็ดอีหยังคะนี่
โอ้ยมีเพียงมันเลี่ยงมากก็เลย โมดิฟายใหม่
อ๋อเพิ่นแกะเพลงใหม่นะคะพี่น้องค่ะพี่น้องต้องรอชมนะคะ
ครับเขียนใหม่ ลอกใหม่ซื่อๆดอก
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นตัดต่อ
ค่ะ
แดนเซอร์ซุ่ม อ้วน คุมการแสดงมันว่าเอาแค่นี้ก็เลยตัดต่อให้มันสวยงามขึ้น
ค่ะ ค่ะ
มันดีขึ้นนะครับ
พี่น้องต้องรอชมนะคะพี่น้องเพลงบ่ซ้ำเก่านะคะ แกะใหม่ทุกไลฟ์นะคะโอ้ยเห็นว่าขนาดอาจารย์ยังถ่วงหนูเลย สุเทียหนูตื่นสวยเป็นบ่ค่ะ <laughs> สุเทียตื่นบายนะคะ นี่นะคะอาจารย์เพิ่นก็สิเฮ็ดงานของเพิ่นนะคะสวัสดีค่ะ อันนี้อาจารย์เฮ็ดอีหยังค่ะ
แต้มเครื่องหมายโน้ตเพลงครับ
อ๋อเหมือนกันนะคะ
เลี้ยงพิณเลี้ยงหยังไว้ครับ
ค่ะ ตอนนี้พักเที่ยงบ่ค่ะ
ย่างครับย่างครับว่าท่านตื่นเมื่อคืนเลิกดึก
อ๋อจ้ะ
เมื่อคืนเพิ่นแมวล่าดึก
ค่ะ
ก็เลยล่อคนที่เขาเจ้าเลิกดึกอยู่ ยานมิกกี้เล่า
อันนี้อาจารย์มือกีตาร์นะคะ
เรานอนเต็มที่เลย
สวัสดีค่ะ อาจารย์กำลังแกะเพลงนะคะพี่น้อง
ยานหวานแล้วก็ลักแกพี่ผู้สาวอยู่
<laughs> นี่นะคะบรรยากาศของอาจารย์นักดนตรี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเราตื่นแต่เช้าแท้วันนี้
แน่ <laughs>
พร้อมกันพร้อมกัน
มีแต่คนถ่วงนะคะ เพราะว่าย่ามมื้อคืนเลิกดึกค่ะพี่น้องค่ะ
ตื่นพร้อมกันล่ะ
ค่ะอาจารย์นักดนตรีก็เลิกดึกค่ะพี่น้อง เวลานอนหน่อยนะคะก็เลยต้องพากันตื่นสายนะคะ นี่เลย อ๋อ อันนี้เต็นท์นอน อยู่ข้างๆเวทีนะคะ นี่ สร้างกับเหตุงานสร้างนะคะ อาจารย์นักดนตรีก็แกะเพลงนะคะ หมอลำก็ซ้อมส่วนของหมอลำนะคะ อันนี้คือครัวค่ะ หมองไล่แมวล่าเมื่อคืนนะคะพี่น้อง เอาอันนี้เพิ่นเฮ็ดอีหยังกันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนะคะ
บ่ให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
สวัสดีทุกคนค
อ้าวสวัสดีคร่
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีคัรับ
บสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
น้องกินน้องกินน้อง
โอ้ย
ครับ
กิน
มาก็บ่บอกบ่กล่าวมาแบบบ่หาว่าพื้นคนดูกันสิ
กะสิได้ยินเหรอพ่อ
ได้ยินนั่นแล้วบ้านออกซ่องเจ้าเด้อบ้าน แต่ว่าเขาด่ามาทุกคน ทุกคนกำลังว่าพื้นคนอยู่
ไปเบิ่งเตี้ย ช่องนางเอกกินว่าเตี้ย คอยเว้าอยู่ไสว่าเตี้ยยายจืน
เออ
อยู่ช่องนางเอกจือันยังกินผุ่นไปเบิ่ง
เอาแล้วบาทเนี่ยเขาแล้ว
อันนี้พอพากันเฮ็ดอีหยังค่ะนี่
โอ้ยมหากรรม
มหากรรมหยัง
มหากรรมมื้อนี้นะไอ้ มื้อนี้มี ชิงแชมป์
มีการ จูดบังไฟซิ่งแซมทิ้งสวย
ชิงถ้วยชิงถ้วย
แจว
อ๋อ โอ้ยถ้วยแก้วนึกว่าถ้วยรางวัล
เออ
สวยแจว แจวกับแจวปลาแดกตอนหมดเนี่ย
ชิงถ้วยแก้ว
พระเอกพระเอกกับพระเอก
นี่นะคะ บรรยากาศอยู่ติดทุ่งนานะคะ
จ้า
บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง
ข้าวกำลังจะพอเมา
อันนี้อาจารย์ลอยนะคะ ได้จักคลิปแล้วค่ะเมื่อนี้
จ้า กำลังลงคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับคลิปกินข้าว
พูน เพิ่นตื่นเช้านะคะ
กับพ่อเศร้าหรอครับก็จะเห็นกับข้าวใกล้ห้องจอกๆก็เลยเตือน
อ๋อ
คลิปที่สองกำลังเฮ็ดบังไฟอยู่กับพี่แหลมนะครับยืนเฮ็ดกันอยู่นี่มันเป็นหยังนี่นี่ มันเป็นยำไม่กี่ซ้อนนะครับเนี่ยสองคนเนี่ย
อ๋อ โอ
กำลังเยงใส่บัง้ไฟได้เนี่ย แนวมักผู้เฒ่าแนวมักผู้เฒ่า
ถึงห้องคอยห่านได้
หนูบ่รู้จักค่ะหนูบ่เคยเห็น
มักว่าแต่บ่ทันเฒ่าพุ่นแหละ
โอ้มักมาแต่ท่านเฒ่าผมนะ
เออบ่มามักตอนเฒ่า
อันนี้บ่ค่ะเพิ่นเอิ้นอีหยังบั้งไฟอ่ะ
ครับ บังไฟซองกาแฟ
บังไฟบังไฟกาแฟ
อื
นี่ล่ะมาเบิ่งเด้อ
ม
บังไฟจากซองกาแฟเจ้าน้อยเพิ่นสิจูดในเบื้องนั้นห่านเพิ่น
ไผสิได้ถ้วย แหลมกับจืดปะทะกัน
ไส
นั่นได้ห่านบังไฟอยู่ข้างน้องน้ำ
อ๋อ
ระหว่างค่ายลมหัวกุดปะทะกระทิงเปี่ยวโนนสัง
สิได้เบิ่งอยู่ดอกค่ะ
จืด
เพราะว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อ
จูดลงฟังโค้งพุ่นแหละ
เคยได้ยินแต่ซื่อนะคะบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นเลยค่ะบ่เคยเบิ่ง
ก็จะไปไกลเถอะ
บังไฟน่ะนี่
บั้งไฟซองกาแฟพะนะพี่น้อง
เออขนาดอื่นมันสิเป็นแดงๆหรอก
<laughs>
แดงๆเอาพริกชุบหรอกค่ะ
พริกทุบ
โอ้ย เอาไปด้วยไปกินเลย
แข่งกันบ่นี่พ่อ
แข่ง
อ๋อ
ยังมาทิ้งถั่วเจียวได้ไหมเจียวเฮ็ดไว้เลยไหม
โอ้ใส่เจ้าของซ่องโอ้ย
ซิ่งถั่วเจียว ก็บอกใส่แต่ของสองครับ
บ่เคยเฮ็ดบุกไฟผัวบ่เฮ็ดจักเทื่อเลยบุกไฟ
โอ้คนเป็นผัวหมอลำนี่ไปแม่ผัวบังไฟ
ไฟเด็กผัวตลกบ่ ไฟเป็นผัวตลก
โอ้ มัน อีบา
นี่นะคะพี่น้องบรรยากาศยามมื้อเว็นนะคะ อยู่กันแบบนี้นะคะ
ลงไปละเธอ
อ๋อลงบ่ทันเรียบร้อย
เออซื้ออยู่
นี่เลย
มันยังส่งซื้ออยู่ มีพี่ลง
คือจังอยู่นาเนาะค่ะพี่น้อง เถียงนาหน่อย มีสุยาง
หอมเนาะจำด้วย ในอันละจื้น เอาบังทุกบังเด้อ สามบังก็สามบังก็สามบัง
แล้วน้องจินสิพาไปเบิ่งหม่องเพิ่น ตั้งฮ้านที่จูดบั้งไฟพะนะค่ะ หนูก็บ่เคยเห็นดอก นี่นะคะพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ หนูทายถูกบ่ <laughs> เพิ่นสีมาทางนี้แหละค่ะพี่น้องนี่ ฮ้านจุดบั้งไฟนะคะอยู่ติด สระน้ำเลย นะคะ นี่ บรรยากาศดีค่ะ เอาต้นไม้มาปลูก ต้นบักม่วง สะอาดสะอ้านค่ะ อู้สะออน โดมบักใหญ่ค่ะพี่น้องทั้งใหญ่ทั้งสูงนะคะ นี่คือข้างหลังนะคะ นี่หลังเวทีค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้น้องจินได้ย่างอ้อมแล้วค่ะ <laughs> อ้อมโดมค่ะพี่น้อง อ้อมโดมอ้อมเวทีแล้วค่ะ นี่เห็นไหม มีขี้ดินน้อยเดียวบ่ได้ค่ะ แล้วเอาไม้กวาดมากวาดโลดค่ะ มึงแน่ สะอาดอีหลีค่ะ สะออนเรา แอดมินสมหมายนะคะ คนนี้ มีขี้ดินหรือขยะหน่อยๆแล้วก็สิจับไม้กวาดมากวาดนะคะ พี่น้อง <laughs> น่ารักมากเลย
สวัสดีสวีดัสคร
สัวัสดีค่ะ
บ เจอกับพ่อบ้าน หนุ่มสาวน้อยเพชรแพงอีกแล้ว วันนี้บ่ายโมงจะทำการซ้อม
ค่ะ ค่ะ
ทีมศิลปิน แล้วก็บอกข่าวดีบอสสั่งก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
มาเลี้ยงอีกแล้วครับผม
มีก๋วยเตี๋ยวติ อ๋อ
ช่วงบ่ายๆนี้เดี๋ยว นะครับก๋วยเตี๋ยวกำลังเตรียมของอยู่ก็ว่าสิ
ค่ะ
ให้มาตั้ง อันทั้งอันนี้ล่ะทั้งรถอันนางเอกจินเพชรบ้านแพงอยู่นี่แหละเดี๋ยวนางเอกจินเขามาก็สิให้เขามาจอดทั้งในที่ก็ได้
ค่ะ
เพราะว่ามันสิเป็นโฮมเนาะตรงนี้เนาะ
จ้ะ
กับพ่อบ้านก็สิได้เตรียมสถานที่ไว้เพิ่นแล้วก็สิเตรียมสถานที่ไว้ให้กับศิลปิน ซ้อมดนตรีสดกับอาจารย์
ค่ะ
ครับผม ฝากช่องน้องจินเพชรบ้านแพงน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณค่ะ น้องจินลำเพลิน
จินลำเพลิน Official เพชรบ้านแพงครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ นี่แหละค่ะ กสิอยู่กันแบบนี้นะคะ พี่น้อง ค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะ ณ ตอนนี้ ยามมื้อเว็นยามเที่ยงๆนะคะ พี่น้อง ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้น้องจินฝากไว้ส่ำนี้สก่อนเด้อเดี๋ยวน้องจินขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปน้องจินสิลงให้เบิ่งว่าน้องจินสิไปเฮ็ดอีหยังไปกินอีหยังนั่นนะคะ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องน้องจินลำเพลิน Official ด้วยนะคะ พี่น้องคะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ